ครับ เอารถเครนใหญ่ลงแล้วครับผม เบิ่งครับผม วิธีการเอาลงเพิ่น ผมก็บ่ทันได้เห็นดอก เพราะว่าผมแมคโครมาลงเสร็จเรียบร้อยแล้ว เพิ่นก็สิเอารถเครนใหญ่มาลง รับชมกันครับผม